เสร็จแล้วพี่น้อง อื้อหือ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ครัวออนศรี สิกินตำบักแตง ตำบักแตงกับลวกบักหอยจูบค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย เราจะไปลวกบักหอยก่อนนี่จ้ากำลังลวกบักหอย หอยจูบฮอลแลนด์พี่น้อง นี่เด้ออยู่ฮอลแลนด์ก็มีเด้อบักหอยจูบ อัน มันต่อยดากบ่ได้ดอกเด้อเพราะว่า มันแข็งมากค่ะมันบ่คือหอยบ้านเฮา เอามีดต่อยก้นบ่ได้ดอก เอาไม้จิ้มได้อย่างเดียวค่ะ มันแข็งเปลือกมันแข็งมากๆอ่ะสิลวกกินกับตำบักแตงเด้อนี่ อืมอืมเบิ่งเบิ่งพี่น้อง พอกินอยู่จ้ะ คิดฮอดไทบ้านเนาะ พอได้หายคิดถึงบ้านค่ะพอได้กินอยู่ หอยจูบหอยขมเห็นบ่ อ่ะ สุกแล้วพี่น้องบัดนี้เราสิไปตำบักแตง ไปตำบักแตงเบื่อบักฮุงค่ะบักฮุงกิน ดูหลายพี่ๆเพิ่นซื้อมาเลี้ยง เลี้ยงดูหลายก็เลยเบื่อบักฮุง แฮงถูกหน่วยหยาบๆแฮงบ่แซ่บเด้อบักฮุงก็เลย ก็เลยเบื่อไปเลย อ่ะ คิดว่าสุกแล้วล่ะจ้ะ ปากมันอ้าแล้วแหม ฝามันอ้าแล้ว ค่ะส่ำนี้ล่ะจ้ะเดี๋ยวไปตำบักแตงก่อน ตำบ่เผ็ดหรอกจ้าเดี๋ยวมันสดบ่ได้ อืม โอ้ยน้ำลายแตกน้ำลายแตก อืม อืมหล่นจาน โอ้ น่ากินจังเลย อืม สดน้ำปลาแดก อืม ปาดบักหอยขม ตำบักแตง สวัสดีจ้า มาแล้วครัวออนศรี โอ้ยผ้าปิดปากนี่ก็เป็นกิจวัตรประจำวันเนาะ มากินตำบักแตงก็ลวกบักหอยพี่น้อง แดดมันส่อง สารมัน นี่บักหอย หอยขม อืมแซ่บแฮง ข้าวเหนียว หมูปิ้ง มันหนาวเลยพี่น้อง ไม่ใส่ชุดนี่ อืมสดตำบักแตงเขา จิ้มจิ้ม จบเกมแล้วพี่น้องบ่มีงานเฮ็ดแล้ว ปิ้งหมูเหลือหมูว่าน <coughs> ตำบักแตงใส่บักถั่ว อื้อหือ ต้มตีนไก่กับมี่ค่ะ ต้มซุปเปอร์ อืม อืมแซ่บแห้งตำบักแตง กินหลายคน ใส่ส่วนกลางค่ะ อืม หอยขมทะเล ทะเลฮอลแลนด์ โอ้ย จักสิกินหยังแซ่บพี่น้องหิวข้าว
มันจะถูกกินถูกเขาไปนี่นี่ตะกี้ประเดี๋ยว นี่สุดยอด
เจ๋ไหม
ก็สิเขามาเห็นหน้าบ่มื้อนี้คันมายุ่ง
ยุ่งยัง
เห็นทำงานนี่แหละ
เจ๋ เป็นงานหยัง
ว่าเราสิเข้ามาบ่ซั่นดอกมันเงียบปานนี้แม่ว่าเราบ่มาดอก
เอ้ยถ่ายคลิปได้แม่มากินเป็นหมู่กัน
หิวอยู่
หิวข้าว บ่ได้ยินข่าวหรือกินข้าวบ่ลง <laughs> จังไดเนาะ
ได้ยินข่าวกินข้าวว่าลงมาเป็น
สิตกงานอีกรอบ
หวดแล้ว ตัวสิไปหรือตัวสิอยู่ล่ะบาดนี้
ไปแล้ว อยู่กับเป็นภาระผู้ทั้งนี้
อ๋อ
บ่เกรงใจแม่มันบ่ได้อยู่นำกันตลอด
เอาถ่ายคลิปอยู่ติ
นั่งนั่งข้างๆบ่เห็นแม่ดอก
บ่เห็นเป็นหยังมันบ่มีหม้องว่าง
บ่เป็นหยังว่างข้างหลังกันแม่
เออออกซอนออกอืมต้องสั่นแต่ให้
โอ้
อ้ายลูกกูล้มเอา
ยตายถ่ายไหม กล่องล้นหั่น แซ่บแซ่บแซ่บตำบักแตงแม่ น้ำไปหอดเสียเนาะ
จะไฟเป็นนาที ก็บอกเจแล้วเร็วๆผมพูดตัวให้
อืม อืม เจ๊ซื้อบ่ได้
เป็นหยัง
เดี๋ยวให้หมูซื้อให้
ยังก็ซื้อบ่ได้
เกี่ยวกับ
ภาษี
ธุรกิจแล้วมันซื้อหลายรอบแล้ว
อืม มันก็บ่น่าสิเกี่ยวนี่หว่า
ป๋าบอก
ไม่กินซ้ำไปใส่น่ะ
อยู่ตะกร้าแล้วแม่ อันกินตีนไก่แล้วมันเหนียวติดมือ ต่อ หมดว่าพื้นข้าวหนึ่ง อืม น้อยหน่อยๆก็รอกันเลยนี่นะ เห็นไหมล่ะบักหอยบักหอยคือคักเนาะแม่คือหอยขมเลย หาหม้องตรวจโควิดอยู่อีกกี่มื้อ ผลออกสองมื้อแม่
สองสามมื้อพู้น
นี่สิจองได้บ่ล่ะ เฮาบ่ได้ป่วยมันตรวจง่ายอยู่ดอกเนาะ หาง่ายอยู่ดอก
อืม โอ้โหเราเบิ่งเนาะ ข้าวปุ้นสาวอ่ะเป็นตากินแต่ถ้าเธอเป็นตาดากบาน
ไผส่งมา
ขึ้นเฟซบุ๊กผู้ใดปกติของแม่
เอ้ย อืม ต้นไม้ก็บ่ใหญ่คือบ้านเฮาเนาะแม่เนาะ
อืม
บ้านเฮาเลือกใช้แหละ
รุ่นนี้นะมันก็ใหญ่ก็ใหญ่ซ้ำรุ่นที่แล้วก็ซ้ำนั่นน่ะใหญ่สุดแล้ว
แก้ขัดไป โอ้ย ออกทางยวง
แต่ว่าคันฝรั่งขายกิโลละสิบเหรียญพุ่นเด้อ น้อยๆนี่
อืม อืมแจกทั้งแถมทั้งขาย มันไม่แม่
บ่คันฝรั่งเขาขายนำตลาดเห็นไหมร้านขายปลาน่ะ เขาเคยเอาใส่ถุงมาขายถุงละสิบยูโร
คนไทยก็ซื้อซื้อล่ะ
บ่ซื้อแล้วมันแพงอดเอา ผู้ใดไปเก็บผู้ใดไปหาอยากกินก็ ขอซื้อเพิ่นเอา หน้าร้อนปีนี้บ่เห็นหอยหวาน
แม่มันติดกล่องเลย แม่แม่ติด โอ้ยนัว นัวบ่หอย แช่สองคืนนั่นน่ะ ตำบักพริก นั่นก็อยากจะออก
นี่แม่
อืม
เทพริกป่นใส่
มัน แดงๆมัน ฝนตกกัด แมบมาอีกแล้ว มูกขี้ตา อืม
อ้าวขี้มูกคือส่วนมันออกมาคักแต่เดี๋ยวนี้
อืม อืมอืม อืมค่ะ ไปกลับไทย กักตัวอีกสิบสี่มื้อ
บ่เหลือเงินฮอดในบ้านทำ
ไปกักอยู่บ้านแค่นั้นเนาะ
อืมนี่ฮอดแล้ว
สิเมื่อเลยล่ะ
ฟ้าวบินไปกักอยู่บ้านไผบ้านมันคือรอดแหลกใครอยู่
อืม
ไปกักอยู่บ้านเขาก็สำบายแล้วแม่ก็สิไปอยู่พุ่นละหน้าพุ่นละ ปาน แนวอยู่แนวกินก็มีครบหมด อยากปลาก็ลงสระ
อืม
หน่อไม้ก็อยู่หั่นผักก็อยู่หั่น
ยากเว้ยโควิดก็เลย
อืม
บ่ได้กินแค่ปอดเด้อซุมื้อนี้บ่ได้กินแค่กระเป๋าเงินเด้
กินหมด
กินฮอดสมองแล้วนะ
อืม
<laughs> สิประสาทแดกแล้ว สิกุมปีแล้วโควิด
อีกรอบนี้ก็จักสิพากันร้องเพลงหยังล่ะค่ะ แต่แม่สีเขาส่งมาให้กินก็คือสิคักโพด
แม่ก็สิบ่มีเงินซื้อกินอีก <laughs> ค่าส่งแพง
แต่พอส่งเงินเขาส่งข่าวสารมานี่ก็เป็นหมื่นละติ
อีหล่า หากินขนมปังเอาละ <laughs> แม่บ่มีเงินค่าส่ง
ขายหน้าแม่ <laughs> ขายหน้าส่งข้าวขายหน้าเอาเงินอันส่งข้าวสารมาให้ลูก
บ่แม่นลูกอยู่นอกสิรวยเด้อซุมื้อนี้
อืม
แฮ่งจนไปนะ <laughs> หมดนาหมดไร่ ส่งเงินมาให้ลูกกินอยู่นอก
อืม
พร้อม ช่วงโควิด แซ่บบักหอย
กัดมือ
แฮ่งแก่แฮ่งมันเนาะแม่เนาะ
อืม พอปานได้กินลูกอันนั้น
อันนั้นก็คือบักมีโพด
กินไปให้มันแห้งหยุดบ่ได้
ดีล่ะหมู่สิได้กินแนวแซ่บๆนำบัดนี้
จนพอนี้อ้วนเงิดแม่มาขึ้นกินอันขัวหมดเครื่องถ้วยไปกินอันต้มหมดอีกจาน จานน้อยหรอวะ
คั่วก็ได้วะ
ขัวได้
บ่ต้องผ่าติแม่
คันเขาปอกเปลือกสิบ่ต้องผ่า
สุกอยู่แม่นบ่
มันสิขัวแบบมันก็ต้องผ่าตูดบ่ซั่นก็เฮ็ดให้มันแห้งกันค่อยขัว
โอ้ย เมาควัน ควันธูป โอ้ย ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้เผ็ด โอ้ย น้ำตาไหลละ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คือเก่าเด้อจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs>